สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ นำเสนอรถสวยน่าใช้หนึ่งคันนะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงครับผม ลองชมดูจะสวยถูกใจสมาชิกหรือไม่ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงครับ น็อตไม่ถอดฝาไม่แกะ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้ ซื้อไปไม่ต้องเก็บไม่ต้องกู้ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ช่วงล่างเซ็ตสมบูรณ์ เครื่องเกียร์ระบบไฟระบบแอร์เดิน สมบูรณ์นิ่งทุกจุดนะครับ ลองชมดูได้มาพร้อมชุดแต่งรอบคันเลยนะครับ เดิมๆจากโรงงานมาแบบนี้นะครับหาเอาไว้ใช้งานนะครับ คันนี้ Toyota Corolla Altis นะครับ ปี สองพันสาม หนึ่งจุดหก ตัว E นะครับ ออโต้ เครื่องสมบูรณ์ เกียร์สมบูรณ์ ช่วงล่างใช้งานได้ปกติ นิ่มแน่นหนึบนะครับ หาไว้ใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ตัวนี้สภาพงามๆครับ ลองชมดูได้ ถ้าสวยถูกใจไปดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่เมืองทองธานีนะครับ ถ้าใครอยู่บ้านไกลนะครับ โทรเจรจาและถ้าชอบจริงนะครับ ให้เขาขับส่งได้ถึงหน้าบ้านนะครับ ผมการันตีให้ว่ารถถึงบ้านท่านแน่นอน ตรวจสอบสภาพเช็คหน้าบ้านได้เลยครับ ก็จะแบบเสมือนเราเจอรถแล้วอยากซื้อนั่นแหละครับ แต่ไม่ต้องไปดูเอง ก็โทรเจรจาสอบถามนะครับ แล้วก็คุยรายละเอียดกันดูนะครับ ถึงบ้านท่านแน่นอนนะครับ คันนี้สภาพสวยๆนะครับ เป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานมาเลยครับ ทรงนี้สีนี้เลยครับ แบบนี้ภายในดูงามมากๆนะครับ ไม่แตกไม่หัก ลองชมดูก่อนสวยถูกใจ เน้นโทรเจรจานะครับ สภาพสมบูรณ์ครับ ลองชมดูได้ ระบบไฟฟ้า airbag ABS นะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกพอมี นี่ครับ สภาพสวยๆนะครับ เน้นหาไว้ใช้งาน รุ่นนี้เป็นหนึ่งในประเทศเราแล้วครับ ว่าดูแลง่ายอะไหล่ไม่แพงนะครับ แล้วนั่งสบายกว้างขวางนะครับ ใช้งานได้ครบครันนะครับ สมาชิกท่านใดที่เน้นหารถไว้ใช้งาน รุ่นนี้ใช้ง่ายดูแลง่ายครับ แล้วที่สำคัญอะไหล่ถูกมากๆนะครับ มีทั้งแท้เทียบเทียมจะซ่อมแบบไหนเกรดไหน แจ้งช่างได้เลยครับ ซ่อมได้ทุกอู่ครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ในแฟนคลับแฟนเพจในอินเทอร์เน็ตมีครับ อะไหล่นี้สามารถหาซื้อได้จาก Shopee และ Lazada ครับ ถือว่าดีงามสำหรับคนที่เน้นหารถไปใช้งานแล้วครับ คันนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ สภาพสวยๆเอาไปใช้งานได้อึดทนถึก ลองชมดูได้ ถ้าถูกใจ อย่าลืมโทรเจรจาสอบถามนะครับ อย่างที่บอกนะครับสำหรับใครบ้านไกลนี่ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ทันซื้อนะครับ โทรเจรจาให้เขาขับส่งได้เลยครับ คันนี้ประวัติชัดนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมเนียนๆแบบนี้เลยครับ ไม่เคยถอดฝากระโปรงไปถอดซ่อมเลยครับ ลองชมดูได้ไม่เคยโดนครับ อะไรครบน็อตอยู่ครับ นี่เลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจสมาชิกไม่มากก็น้อยนะครับ นี่ครับ หน้าก็เดิมๆนะครับ ครบทุกจุด เพจอยู่ครบ ตัวหนังสืออยู่ครบ เอาเป็นว่าถ้าสนใจจริงพร้อมจบลองชมดูได้เลยนะครับ ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นรูปยาวๆ ให้ท่านได้เลือกได้ชม ใครพร้อมจบนะครับ สวยมากเลยครับคันนี้ นี่ครับ ชุดแต่งพร้อม ยางยังใช้งานได้อีกนานครับ นี่ครับสภาพงามๆนะครับ ถ้าใครเน้นหารถเอาไปใช้งานให้คุณพ่อคุณแม่ หรือให้แฟนใช้คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกได้แน่นอนนะครับอะไหล่มีเยอะมากๆนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องการซ่อมบำรุงดูแลนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงครับ มันไม่ช้ำครับ และประวัติมันเช็คง่าย สนใจจริง ถ้าไม่มั่นใจก็พาไปศูนย์เช็คศูนย์ได้เลยครับ ตรวจสอบกันได้ครับ เรายินดีพร้อมให้ท่านเอาไปทดสอบได้เลยครับ คันนี้ลองขับดูติดใจแน่นอนนะครับ พุ่งแล้วก็ไม่มีปัญหาระบบช่วงล่างนะครับ นิ่งแน่นไปโดดขึ้นเนินดูได้ครับ ไม่มีกึกกักนี่เลยครับ สภาพแบบนี้นะครับ หาเอาไว้ใช้งานเอาติดเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกได้แน่นอนนะครับ สวยๆเลย ภายในสมบูรณ์กว้างขวางนั่งสบายครับ พลาสติกไม่แตกครับ เงางามสวยใส นี่ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ หวังว่าคันนี้จะถูกใจและถูกตานะครับ นี่เลยครับ งามๆ เอาไปใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเดินทางค้าขายท่องเที่ยว ภายในกว้างขวางข้างหลังก็ยังใส่ของได้เยอะครับ นี่ครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามและรับชม หวังว่าคันนี้จะเป็นอะไรที่สมาชิกจะเอาไปใช้งานกันได้ต่อนะครับ มีรถให้เลือกเยอะนะครับ เราก็ต้องเข้าไปศึกษาหาข้อมูลนะครับ หาความรู้เพิ่มเติมนะครับ เวลาที่เรารถมีปัญหาเราอาจจะไม่ต้องซ่อมเองครับ เรารู้ว่าเค้นที่ไหนซ่อมให้เราได้ แหล่งอะไหล่อยู่ที่ไหน ช่างเก่งๆอยู่ที่ไหน เข้าไปศึกษาในแฟนคลับครับ เขาก็จะมีคนเข้ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ มานำเสนอมาแนะแนวทางในการซ่อมบำรุงดูแล หรือใครที่เป็นสายแต่งจะแต่งสวยแบบไหน จะแต่งเอางามหรือเอาแต่งเอาซิ่งได้หมดครับ นี่ครับภายในกว้างขวางนั่งสบายไม่ต้องกังวลเรื่องที่นั่งนะครับ สี่คนห้าคนเดินทางได้แน่นอนครับ อึดทนใช้งานง่าย น็อตไม่แกะฝาไม่ถอดไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักร้ายแรงแน่นอนครับ ไปเดินวนดูรถได้เลยครับ นี่ครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ ภาษีไม่ขาดเอาไปใช้งานกันได้อีกยาวๆ ก็เป็นอันว่าฝากไว้ให้กับสมาชิกที่ชอบจริงๆนะครับ ถ้าใครมาดูมาถึงตอนนี้ ตรงนี้แสดงว่าสมาชิกสนใจมากๆแล้วครับ ที่มาได้ยินเสียงผมอยู่และยังดูภาพอยู่นะครับ ก็เป็นอันว่าคันนี้นะครับ ก็ฝากไว้เลยว่าน่าสนใจและสวยมากๆ พร้อมใช้พร้อมโอนพร้อมขับครับ ไม่ต้องเก็บไม่ต้องทำแล้วครับ เนียนๆทุกมุมทุกจุดครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้ความกรุณาดูโฆษณานะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคันนี้จะถูกใจสมาชิกที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณครับ